สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวตอนเที่ยง
เทิร์นพี่ตี
แล้ว
วันนี้ มานั่งเล่นไว้เทิร์น
ช่วยกันคนละไม้ละมือ ว่าสิขึ้นเที่ยงพ้นบัดมาก็เลยได้ขึ้นมา
สบายดี
พบผล
สบายดีพี่น้อง
โอ้สบายดีไว้แท้สบายดีจ้ะ
คือเฮียนี่วะ
วัดสบายดี สบายดียังลูก สบายดีป้า
ปลาลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องลอยละ
เมื่อนี้ฮะก็ได้หน้าสองไห้ คาดว่าสิเอาให้มันแล้วแถวนี่ว่าซะ
ว่าจะคุ้มโตแล้วอะไรกัน
ได้สามคืออยู่แล้ว
หน้าแปดไห้ฮะก็ได้สองไห้คาดคะเนว่าฉันมันแล้วฮิ แม่งห่วงห้องคือเก่าแล้วเนาะเฮ้ยแล้วอยู่ดอก
ตามคือบ่เอาเบิดหน่วยยังกินบ่เบิดบ่
จะกินหมูเบิด
เอาท่อพี่ชายเอาอีกกูใส่อีก
กินผู้เดียว
คนแต่เป็นชิป
คนเป็นกองพอนกองพัน จ่อย
กูใส่มันเบิดนั่นได้สองจานให้มันได้
เอา มื้อนะตามผลงานกันเรือไปกิน
ให้มันได้สองจานเลย
ตามมือนั้นยังเหลือเธอวะ
อืม
ตามบ่แสบบ่จักยังเหลือ
แล้วไปกิน
แสบมาแล้วบ่มีให้กิน
พากันมาแต่อาหารบ่
ประคำเบิ่งยังล่ะให้ลูกเบิ่งที่
ต้องกินหลายบ่มื้อต้องกินหลายมันก็กินบ่เบิด
มาห้องใส่ดูได้ในทาง
ก้อยน่ะแม่แจวนี่ปลาดำบอกให้ก้อยแจว
น่ะประมาณนี้เอา
เอาหยัง
แค่เฮียนนี่ล่ะ
เออ ถาน้ำส้มบ่เออ ยังงั้นเหรอ
แค่เฮียนน่ะ
เขาก็อุ่นน้ำส้มใส่แจ่ว
แค่เห็นมันอยู่ยังมันปลาปลาปลาบ่ได้ลงเนาะ
ปลาตอนมาหุงยาวเด้อเฮ้ย
ปลาปลาปลาบ่ได้ลงเนาะ
มันยาวโลดม่วนโลดนะเฮ้ย
ตอนมาหุงรีบนี่ฮะบ่อยากแสบเฮา
ไม่แล้วว่ามัน
เคเนาะโลเค
ไปคุมบักกัน
ยำอันยำเอาน่ะค่ะ
มันนุ่มอ่อน
มันบ่แซ่บ
แซ่บอยู่ได้เฮ้ยคันมันปลาแดกแซ่บนะ เรียกว่าแซ่บอยู่ได้ปลาแดกแซ่บ
บางหัว
จักว่า สมบ่พอสบ่
สมบ่พอเด้ปลาเมา ประมาณหาหกหน่วยเพิ่นนี่สามหน่วยหนึงบ่
เอามาขูดมากับปื้อ
สี่หน่วย
น้าวนี่ได้ขนาดนี้
เจ้าว่ามันเบิดบ่จักมาโหด
น้าวแล้วไม่มีใครไง
มาขูดเต็มมาขูดเต็มต้น
ถึงเวลาเลิกงาน เบิ่งเถียงเกือบแล้วพี่น้องยังน้อยหนึ่ง พอดี6 โมง มื้อนี้ถือว่าเลิกไวอยู่แม่งตะโอดว่าหันห้อง พอดีเบิดกะพี่น้องเด้พากันหลังเมื่อบัดนี้ สาว แพงกับเมื่อคือกัน น้องบอส บอสเอ้ย
Thank you.
Thank you อ่ะสวัสดีโลกัน
Hello.
สะ
สบายดี
สบายดี อ่ะสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าใหญ่
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าใหญ่
ว้ายสบายดีบ่ได้เป็นจังไดจังบ่สบาย
ดี
อืม บางคำสิไปไสบอสสิไปไส
สบาย
Go.
โกตัวนี้
Go หยัง
Go ตัวนี้
Go home.
Go home ตัวนี้
Go home ตัวนี้ สบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันอยู่หน้าปลาดำมื้อนี้ มือใหม่ เมื่อวานนี้หน้าปลาเมามื้อนี้ต่ออยู่หน้าปลาดำมาลกกา สิพากัน ขึ้นกินข้าวเที่ยงพี่น้องบัดนี้เที่ยงก็สิบ่ายแล้วแหละ พากันเมาอยากได้กะเมื่อดำมื้ออื่น หาก็ได้คนละ 30 มัด 40 มัด ตั้งแต่ 8 โมงมานี่จนฮอด สิฮอดบ่ายเลย นางบัดสบายดี พี่พี่หันมาพี่
สบายดี
สบายดี Good เอ Good เอ ว่าแม่น Good up Good afternoon หันมาเนี่ยก็เฮ้ย หันมาพี่พี่หันมากับ Good afternoon ป้าลุงดู อ่ะยกมือขึ้น พี่หันมา Good up
Afternoon.
Good afternoon. Good afternoon. ป้าหญ้าสามสิตัดเอา
ไว้อันโอ้ยค่อยซื้ออยู่
อืม
ลึกแท้
โอ้ เดินโรงเรียนสิแป้นละบาดนี้
เราตั้งแต่พูดแล้วนะ
เออเออ
เอาเขาเอามาส่งเลย
แล้วแล้วก็เอามาตัว
กระดำมาได้สักถือก็
หน่อไม้ไหลบ่นี่หรือหน่อไม้บง ปลาดำบ่ใส่ฮอดเกิบแล้วอะทางมันเปื้อนแฮง หน่อไม้หวาน หน่อไม้บงหวานบ่ เออนี่ แม่นบ่พี่น้องถามกันอยู่ หน่อไม้บงหวานเอ้ยอย่าขึ้นหน่อไม้อยู่ในเถียงเขาเถอะเฮ้ย หน้าปลาเมาเมื่อนี้เป็นมื้อที่8ดำอีกจักสองเสาก็คือสิแล้ว รวมกันกับตั้งแต่เมื่อนี้ห้าอัน ห้าสำเร็จก็สิประมาณ4เสาลกกะก็สองเสา ดำก็สองเสา สองเสาก็คือสองมื้อเนาะพี่น้อง ทางกับปุ้ยคันฝนตกมาก ขนาดอย่างยังพลาด พลาดเตอพลาดเตือน
ไปสู่แต่ละตายเบิด น้ำหอม
ป้าไปเห็นพระอีตู่ลุงเจ้าเจ้าสีสะอ่อน
อันมันน้ำหอมมันป่างามงามมันทางน้ำหอมมันเรื่องเรื่องเขาอะไรได้นี่
เป็นป่าเจ้าว่าฝนตกหึมเจ้าว่า
มันต้องขึ้นแล้วมันเลย ตายโอ้ยเสียดาย
ย่านคือกันได้สบได้เห็นมานี่ก็ คิดกลัวเลยเด้
เรื่องเขาเรื่องเขาโอ้ยวะ
ถ้าแม่นขี่รถก็ตีถ่ายแล้วแถวนี้นะ
ก็ ทางประทางอีกอย่าง ตอนนั้นประมาณมาได้เจอเก่ง
ขี่บุมาแล้วแหละ
คือมาแกงคมบ่ เออ เอาแค่
อ้าวบ่าวเขามา ทำความสะอาดเฮือนบ่
โอ้ยมึงไปได้รับจ้างแล้วมันเมื่อย ฝนตกรัดเช้ามันข้านเลยไป แต่มันตกไปเดี๋ยว
ปวดแล้ว
โอ้ยมีแต่แนวเป็นแท้
มันไข่เบอร์นี่นะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มีแต่แนวเป็นแท้เว้ย <laughs> ผู้ไปเบิ่งปลาเมาเห็ดกินหยัง ไปวัดใช้เกิบจะได้ลูก
มันสิอยู่ต่อ
แล้วสลัดได้เวลาเราสิขึ้นเฮือนแล้วถอดปั๊บโหลด
โอ้ มันถือสุดเหลืองอีก
สบายดีลุงละแม่ สบายดีลุงเพียง สบายดีลุงก่อน
น่า
<laughs>
อ่ะเถอะ
สบายดี
โอ้ยสิสบายดีโยนทงส่งดิ บอสคุซัน
อย่าแล่นเด้ออย่าแล่นเด้อ
ไปปลาไว้ใส่ ฮะ คุซัน แน่
ยัง แกยัง
กับข้าววันนี้แกงโคง
ใช่
ไก่
ทำฟอ
กุ้งไก่ใส่มะละกอ
ได้
ปิ้งแหนม
มีใคร
พริกนี่ได้นั่งตรงนี้
โครงไก่กับงวดนี้ บ่ได้แม่นโครงหล่นๆได้มีสีนมีไข่
คือเกือบขึ้นคือเกือบลงคือแล้วก็ซ้ำอุ้ยปุ๊เลยแล้ว อุ้ยปุ๊เลยแล้วคือเกือบขึ้นเกือบลงนะชีวิต
พูดกับยาเละ
แล้วก็ล้างเอา
สนใจรวมมันยังเนาะ ตู้เฮาปูต่อกับเพื่อนมันอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยบ่มีเงิน
มีงบจังปู
บ่แม่นปูให้มันต่อกัน
เอออันนั้นก็ลอกออกมาแบบประตู
เออ เอาให้มันต่ำกว่า
มันแป้นโบราณเฮ้ย
ปูเล่มบ่ ว้าวสิกระโบโตปูออกมาฮอดพี่
พูดเอาแต่นะฮะ
เอ้ยเจ้าคือบ่ก่ายดินบล็อกมาอย่าง มันจังบ่เหยียบขี้ดิน
จังว่าจังว่า
ดินบล็อกนี่
บัดเฮามีงบมีหยังจังหาได้เฮาจังเทบัด
บล็อกนี่
มีบ้องมีใช้สิมี ถ้ามันมีมันเอาประกาศแหละ
เข้าห้องน้ำก่อน โอ้ย กูแหละกาเจ็บเหยียบงาน
สาวแพงสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด
โหไม่ผม้
อ พบกันคลิปหน้าสบายดี
หักต้องเห็ดเต็มห้องเห็ด